สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ6 โมงเช้าครับ6 โมงเช้า หมอลำ เลิกแล้วครับ ไปเดินทางไปบ้านยาง ตำบลยางอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับไปทำการแสดงวันที่28เด้อพี่น้องครับ พี่น้องศรีสะเกษ สาวน้อยไปอีกแล้วนะครับ นี่ก็ที่เดินทางกลับบ้านครับ กลับชัยภูมิครับ เมื่อคืนนี้ผมคิดว่าคนจะหลายวันนี้พี่น้องครับ ช่วงหัวค่ำก็ บ่หลายปานใด พอดึกๆมาป้าแต่คนมาได้ใส่พี่น้อง เบิ่งห้อย ขยะ ก็รู้คนหน่อยคนหลาย แบ่งอนุมัติกำลังเก็บมิกครับ หลังจากที่28ไปฮอด สุดมกราบ่มีมือว่างเลยพี่น้องครับ สุดยอดครับ การงาน เต็มเดือนปลอครับ อากาศกำลังสบายเนาะตะอ้วนเนาะ
ครับผม
คือบ่มีทอชุมแพจักมือหรอกเนาะ โอ้อันนั้นอยู่บ่ได้เลยอันนั้น ของแท้
ชุมแพหนักรู้มึง
แม่โฮม
หนาวบ่อี
ครับครับ
บ่หนาวปานใดมื้อนี้
พอดี กำลังเฮ็ดเวียกบ่มี
แม่นบ่ได้กับหนาว
ครับ คืนนี้เข้าไปนอนช่วงตี 2ครับคืนนี้ ครับบอสโจก็ไปหาลูกสาวครับไปหาน้องลำเพลินครับ อยู่โรงพยาบาล ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ แยกกันตี 2ครับเร็วๆนี้ก็อีเดินทาง ฝากพี่น้องนะครับบัตรออนไลน์ครับเริ่มจากวันที่30 31แล้วก็วันที่1ครับ200 บาทเด้อพี่น้องครับ กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยน้องไผ่แข็งแห้งไรพุ่นล่ะ
เก่งเว้ยเก่งโอ้โห ผู้ใดจะมาหยับพี่หลา นั่นแหละ
นี่
เอวเด้อเอวเด้อ
นี่เพิ่นฮู้จักเวลาพอดีเลย บ่เหลือจักไม้ดอกรถ อยากให้เราเก็บของแล้วเนี่ย <laughs> สุดยอด สุดยอด นี่ ร้านค้านี่ฮู้จักความเลยครับ หลังจากเลิกทำการแสดงครับ ก็เครื่องปั่นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงหลังจากทำการแสดงก็ค่อยได้ดับครับ เพราะเพิ่นสิเก็บสิ่งเก็บของครับ คนหลายก็อุ่นใจพี่น้อง คอนวอยครับ ทันการทันเวลาทันเหตุการณ์ คนละไม้คนละมือครับ คราวเดียวก็แล้ว
เอา
ออกได้แล้วไป
เอา คนนั่งหม่องใดอันนี้ แต่ผ้าห่มนี่ก็เต็มแล้วเนี่ย
เปลี่ยนผ้าห่มนั่งครับ
โอ้ นอนเทิงนั่น
แม่น
โอ้ ป๋าได้ล่ะ ป๋าอำนาจดิ
ก่อนสิถามหาป๋าอำนาจ
เออ
หนาว
เป็นยังไง โอ้ย ขี้
หนาว
โอ้ หนาว เห็นแต่มันโพสต์ว่า
เบิ่งหน้าก่อน
เข้าห้องน้ำไปแล้ว ห้องน้ำ น้ำเบิดว่าดิ
แม่น
สิบอกว่านั่งไปแล้ว
เออ
น้ำบ่มี
<laughs> สละเรือซะหลวงพ่อป้า
โอ้ย เขาเสียจังไรดี
เออ
เอาขนาดนั้นเห็นเนาะ
เออ เอาก็เห็นแล้วเนาะ
เขาก็ขอดน้ำอยู่ในหั้นล่ะ
เออ
น้ำก็บ่ไหล ช่วยด้วย ผู้ใดเอาน้ำไปส่งที่ไหน ขอดเอาอยู่ในหั้นแล้วพี่ เรียอยู่สองขัน
โทรศัพท์เด็ก
ไปล้าง ถ้าอยู่มันบ่เหลืออยู่ข้อหัน อยู่ในกระตา
โอ้ คือยิ้มเท่น้อย ฉันจะได้กลับบ้านไปหาลูกชาย คิดฮอดบ่ เพิ่นสิไปอยู่กับลูกครับ เอา อยู่บ่คิดฮอดผัวบ่บัดนี้
เอาคิดฮอดผัวก็มาจ้ะ
ฮะ คิดฮอดบ่
ลูกสามมื้อนึง
เด้ โอ้
กูแค่เสียวตีนเสียมึง มึงก็บ่รู้กูช่วย
โอ้ <laughs> อันนี้เป็นภาษาที่น่าฮัก น่าฮักครับ คุยกัน ครับ เพื่อนสาวมาคุยกัน
พี่โอ
เป็นหมาอยู่เต็มที่หลายลูกปลาเอ้ย
<laughs>
เอาหัวอาหารด้วยบ่
เป็นตะม่วนหลายครับ เป็นตะม่วน เป็นตะม่วน แดนเซอร์ นี่แหละ แตกโซแตกแซวมันค่อยบ่เหงาเนาะ ยามมื้อเช้ามาเนี่ยได้ยินรถ กากีกากี นกเอี้ยง นกขุนทอง แต่ละตัว แฟนคลับเพิ่งเอาบ่ละมื้อนี้ ฮะ ไกลปานใดเฮ้ย ไปบ้านน้องพอ 300 พอ 200 200 กว่าโล โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านยาง ตำบลยาง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ พี่นุ้ยสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ เอ้ย ทาแป้งหน่อยรถไปลุยเลยพุ่นน่ะ
เอา เวลานี้เวลาแสดงฉันเนี่ย
<laughs> จังหน่อยก็ได้ทำการแสดงกันดึงเข้าด้วยที่ ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการรับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ ขอฝากการฝากงาน ลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ พบกับไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันที่ 30 ธันวาคม 31 ธันวาคม แล้วก็ 1 มกราคมครับพี่น้อง เสด็จข้ามปีกันเลยครับพี่น้องครับ ชม 3 วัน 3 คืน สอดแจ้งจ่างป่างพี่น้องครับ ในราคา 200 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วสนับสนุนกันเลยพี่น้องครับ ม่วนซื่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ เฮาไปเข้าดาวน์นับถอยหลังในกลุ่มปิดนำกัน ถือว่าเสด็จส่งท้ายนะครับ ชมข้ามปี ฟ้อนม่วนๆนะครับ เปิดใส่บลูทูธอาจารย์สร้าง หรือเปิดใส่ลำโพงใหญ่ๆ เครื่องเสียงใหญ่ ฟ้อนใส่ปีใหม่พี่น้องครับ เบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสดๆ เบิ่งลำเพลินออนไลน์ ม่วนซื่นกันได้เต็มที่เลยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ครับนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ไปที่เพจครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม เนี่ย ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ บัตร 200 บาท รับชมทั้ง 2 วัน 2 คืนครับ การันตีโดยหนุ่มโจนะครับ ความม่วนซื่นครับ หรือสิมีศิลปินรับเชิญ พี่น้องจังโปรดติดตามกันแล้วกัน แต่ว่าพี่น้องว่าสำคัญก็คือเบิ่งสาวน้อยกะสุดยอดแล้ว ม่วนซื่นแล้ว 3 วัน 3 คืนครับพี่น้องครับ บัตร 200 บาท ถ่ายทอดสดโดยบ่าวผู้ไทยนะครับ แล้วก็เหน่งสารคามพี่น้องครับ ม่วนซื่นเต็มที่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณครับ ทักไปที่หนุ่มโจ สาวน้อยแพงก็ได้ เฟซนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ฝากพี่น้องครับ 3 มื้อ 200 บาทเท่านั้นครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ